ไฮไลท์รายการที่ซ้ำกันใน Google Sheet อย่างง่าย หากคุณต้องการเน้นรายการที่ซ้ำกันใน Google Sheet คุณสามารถใช้การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขดังนี้ 1. เปิด Google Sheet 2. หากคุณต้องการเน้นรายการที่ซ้ำกันจากคอลัมน์เดียวใน Google Sheet คุณจะต้องเลือกคอลัมน์ที่คุณต้องการค้นหารายการที่ซ้ำกันก่อน 3. เมื่อเลือกคอลัมน์แล้ว ให้คลิกรูปแบบหรือ Format ตามด้วยการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขหรือ Conditional Formatting จากแถบเมนู 4. หากคุณมีการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขที่ใช้งานอยู่ในคอลัมน์นั้น ให้คลิก เพิ่มกฎอื่น หรือ Add another rule มิฉะนั้นคุณจะไม่สามารถแก้ไขกฎที่แสดงอยู่ในปัจจุบัน 5. เลือก Format Rule แล้วเลือกสูตรที่กำหนดเอง หรือ Custom Formula is จากตัวเลือกแบบเลื่อนลง 6. ตรงชนิดภาพเขียน ให้นำสูตร เท่ากับ COUNTIF วงเล็บเปิด A column A, A1 วงเล็บปิด เครื่องหมายมากกว่า 1 ในสูตรด้วยคอลัมน์ที่คุณเลือก 7. คุณสามารถกำหนดรูปแบบการจัดรูปแบบได้เอง โดยเลือกสีและตัวเลือกของแบบอักษร 8. คลิกเสร็จสิ้น เพื่อเพิ่มกฎการจัดรูปแบบตามเงื่อนไขของคุณ และเซลล์ใด ๆ ที่ซ้ำกัน จะปรากฏขึ้นพร้อมกับการเน้นสีที่คุณได้เลือกไว้นั่นเอง
ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ